หยุดนะชม อย่าทำอะไรบ้าๆนะ
ออกไปให้ห่างจากฉันเลยนะ ฉันเจอกระเป๋าผู้หญิงในรถของคุณอะคุณจะอธิบายว่าไงฮะ
มันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะ
คุณกล้าสาบานไหมล่ะว่าคุณไม่ได้นอกใจฉันอะ ฉันเชื่อใจคุณนะแล้วก็ให้โอกาสคุณนับครั้งไม่ถ้วนอะแล้วนี่อะไรอะทำไมคุณถึงกล้าทำแบบนี้อีกอะ
มันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดจริงๆนะ
ฉันไม่เชื่อ ฉันเสียใจไม่รู้กี่ครั้งอะเทน แล้วถึงวันนี้ ถึงตาที่ฉันจะเอาคืนคุณบ้างแล้วแหละ ฉันจะเผารถที่คุณรักแล้วดูสิ ว่าคุณจะรู้สึกยังไง
งั้นก็เผาเลย
อะไรนะ
ผมไม่สนอะไรทั้งนั้นน่ะเผาดิ
คุณหมายความว่าไง
ผมบอกว่าถ้าคุณอยากเผาเนี่ย คุณก็เผาเลย หรือไม่เนี่ย เราก็ขึ้นรถไปด้วยกัน ขับไปด้วยความเร็วสูง แล้วก็ไปชนที่ไหนสักแห่ง
พวกคุณโอเคไหมครับ
นี่คุณเข้ามายุ่งอะไรด้วย
ผมเป็นรปภ.ดูแลลานจอดรถที่นี่ แล้วผมเห็นพวกคุณผ่านกล้องวงจรปิด ดูเหมือนว่าจะมีปัญหากันอยู่ ผมต้องแน่ใจก่อนว่าไม่มีใครตกอยู่ในอันตราย คุณผู้หญิงโอเคไหมครับ
โอเคสิครับเขาเป็นแฟนของผมเอง เราแค่ทะเลาะกันนิดหน่อยอะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยปกติดีแล้วนะใช่ไหมที่รัก
ค่ะ
ปกติงั้นเหรอครับ ทั้งๆที่ผมเห็นไฟแช็กอยู่ในมือเธอ แล้วก็เห็นเธอราดน้ำมันใส่รถคันนี้เนี่ยนะครับ
เธอแค่มีอาการประสาทนิดหน่อยครับ แต่ว่าตอนนี้เธอโอเคแล้ว ผมจะเอารถไปล้างเนี่ยผมว่าคุณไปได้แล้ว
ยังไงต้องขอโทษจริงๆนะคะ
ครับ เดี๋ยวนะครับ ผมเหมือนเห็นรถคันนี้ในข่าวตอนเช้า รุ่นแล้วก็สีเดียวกันกับที่ชนผู้หญิงเมื่อเช้าเลยนะครับ แต่ว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยจับป้ายทะเบียนไว้ไม่ได้
ผมว่าคุณน่าจะเข้าใจอะไรผิดสักอย่างแล้วนะ
แต่ มันคล้ายมากเลยนะครับ
นี่คุณ ไอ้รถแบบนี้เนี่ยมันมีเป็นพันๆคัน
เทน นี่คุณทำอะไรกับผู้หญิงที่ชื่อเกศศิรินเนี่ย
ให้ผมดูหนะครับ
นี่ค่ะ เทนนี่คุณทำอะไรเธออะ คุณขับรถชนเธอเหรอ
ที่รักผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะไม่ได้ตั้งใจจริงๆ
เกตศิริน
คือว่าผมกับเพื่อนเราแค่ขับรถแข่งกันนิดหน่อยครับก็เลยเกิดปัญหา
แล้ว ตอนนี้เธอมีชีวิตอยู่ไหมอะ
มีสิตอนนี้เธอยังมีชีวิตอยู่แต่ว่าเราแค่ทะเลาะกันนิดหน่อยอะแต่ผมเอาเธอไปส่งโรงพยาบาลแล้วนะ
เดี๋ยวนะครับ และทำไมกระเป๋าเธออยู่ที่นี่ไม่อยู่ที่โรงพยาบาลล่ะครับ
คือว่าตอนนั้นผมลืมครับแล้วผมก็เครียดด้วยก็เลยนึกอะไรไม่ออกครับ แต่ว่า คุณหยุดกล่าวหาผมได้แล้วนะผมก็บอกความจริงผมหมดแล้วไง
เทน ฉันขอโทษคุณจริงๆนะฉันเข้าใจผิดอะว่าคุณนอกใจฉันคุณก็รู้นี่ถ้าเกิดว่าคุณนอกใจฉันขึ้นมาฉันก็คงทนไม่ได้อะ
ตอนนี้คุณก็ไปได้แล้ว เดี๋ยวเราสองคนเนี่ยจะไปโรงพยาบาลเพื่อเยี่ยมเธอ
โอเคครับ
ช่วยด้วย
เสียงอะไรอ่ะ
คือว่ามันไม่มีอะไรนะทุกคนไม่ต้องตกใจนะ
ช่วยด้วยช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยเราไปที
ผมจัดการเองได้โอเคไหม
เทน นี่คุณทำอะไรลงไปอะ
มันไม่ใช่ความผิดผมนะชม
นี่มันเกิดอะไรขึ้นคุณ
มันก็เป็นแค่อุบัติเหตุอะ
หมายความว่าไง
คือ ผมคิดว่าเธอเสียชีวิตแล้วผมก็เลยเอาเธอมาซ่อนไว้ในนี้ส่วนไอ้เรื่องกระเป๋าตังค์
เทนเธอยังมีชีวิตอยู่นะเราตอนนี้เธอต้องการความช่วยเหลือเราต้องเปิดท้ายรถนี้นะ
แล้วถ้าเปิดท้ายรถแล้วเธอแจ้งตำรวจมาจับผมอะ
คุณใจเย็นๆก่อน
เราต้องกำจัดเธอ
ไม่แทนหยุดเดี๋ยวนี้นะแทนขอร้องล่ะ
เดี๋ยวนะคุณ ฟังแฟนคุณพูดก่อน
แทนหยุด
ออกไปเลยนะ ถอยออกไปเลย
คุณ นี่ไม่ใช่ความคิดที่ดี
หุบปาก ผมรู้ว่าผมกำลังทำอะไรอยู่ ผมแค่ต้องกำจัดเธอ
คุณกำลังมีอาการทางประสาทนะคุณต้องการความช่วยเหลือคุณเดี๋ยวก่อนคุณอย่าทำแบบนี้นะคุณเฮ้ยคุณอย่า
แทนขอร้องล่ะแทน
เฮ้ย
อย่าขยับ
คุณโอเคนะครับ
คุณผู้หญิงท่านนั้นเนี่ยปลอดภัยดีนะครับ โชคดีมากที่มีคนแจ้งความผมได้ทัน ไม่ทราบว่าคุณผู้หญิงเล่าให้ฟังได้ไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้น
คือ ฉันเจอกระเป๋าใบนี้ในรถของแฟนฉันนะคะ แฟนเก่าฉันค่ะ แล้วฉัน
แล้วผมก็ได้ยินเสียงคุณชมพู่ตะโกนเสียงดังเลยครับหลังจากนั้นผมก็ไปเปิดกล้องวงจรปิดดูจึงได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด เดี๋ยวผมส่งฟุตเทจทั้งหมดให้นะครับ
โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับ ถ้ายังไงเนี่ยเดี๋ยวผมขอตัวก่อน ผมต้องรีบพาคุณผู้หญิงไปโรงพยาบาล
คุณคะ แล้วถ้าเกิดว่าคุณตำรวจเอาฟุตเทจไปอะแล้วเปิดเจอ เรื่องที่ฉันเอาน้ำมันราดรถล่ะคะ
ฟังนะคุณ เดี๋ยวผมจะให้พวกเขาดูแค่ฟุตเทจที่คุณเทนราดน้ำมันใส่รถ ส่วนของคุณเนี่ยผมจะลบออก คุณจะได้ไม่ต้องรับผิดชอบ ผมเข้าใจคุณนะครับว่า ตอนนี้ คุณกำลังลำบาก
ขอบคุณมากเลยนะคะ ฉันนี่มันแย่จริงๆเลยอะที่ไม่รู้จักควบคุมอารมณ์ตัวเอง
แต่ในทางกลับกันเนี่ย ถ้าไม่ใช่เพราะอารมณ์ของคุณ ผู้หญิงคนนั้นอาจจะไม่รอดก็ได้นะครับ เอาเป็นว่าคราวหน้าเนี่ย คุณควรจะรู้จักควบคุมอารมณ์ตัวเองด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ คุณพูดถูก ต่อไปเนี่ย ฉันจะรู้จักควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ดีกว่านี้ค่ะ